ผมได้ไปตระเวนดูรอบๆบริเวณลำน้ำชีนะครับ เป็นสะพานลำน้ำชีที่บ้านโจดตำบลกุดเค้า น้ำไหลเชี่ยวครับบริเวณนี้ น้ำนี้มาจากจังหวัดชัยภูมินะครับ มาตามเส้นทางอำเภอเมืองชัยภูมิอำเภอคอนสวรรค์อำเภอจตุรัส โดยการไหลของแม่น้ำชีนะครับซึ่งเกิดจากเทือกเขาพังเหยนะครับก็จะผ่านมาบริเวณอำเภอมัญจาคีรีแห่งนี้นะครับจากนั้นก็จะไปที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามไปที่อำเภอเมืองมหาสารคามอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีและไปบรรจบกับแม่น้ำมูลที่บ้านวังยางตำบลบุ่งหวายอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี และนี่ก็คือสถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดในพื้นที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นและเส้นทางของลำน้ำชีครับ
คุณขึ้นแล้วถึงที่มิดขีดอยู่ มันขึ้นเรื่อยๆเลยต้นนี้ เออขึ้นเร็ว